อ่ะครับ ก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกม ในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Extraction Shooter ที่จะลง Steam แน่ๆแล้วครับ กับผู้กำกับเกมยืนยัน Escape from Tarkov จะวางขายบน Steam อย่างแน่นอนครับ ทางคุณนิกิต้าบูยานอฟครับผู้กำกับเกม Escape from Tarkov โพสต์ประกาศใน Twitter ส่วนตัวนะครับว่า Escape from Tarkov เตรียมเปิดหน้าร้านค้าใน Steam เร็วๆนี้นะครับผม โดยจะเผยรายละเอียดให้ทราบเร็วๆนี้เช่นกัน ซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ที่พวกเขาได้เตรียมวางขายเกมในแบบ Full Release ในปลายปีนี้มาก่อนแล้ว อันนี้หมายถึงเวอร์ชัน1.0เนี่ยนะฮะ โดย Escape from Tarkov เนี่ยออกวางขายในเว็บไซต์ แล้วก็เปิดทดสอบแบบ Early Access มายาวนาน น่าจะเกือบ 9 ปีได้ครับ ซึ่งถือเป็นเกม Extraction Shooter ที่รับความนิยมจากความสมจริง และความยากที่สูงมากๆจนมีหลายเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจ หรือว่าทำโหมดใหม่ ในแบบของตัวเองอีกมากมายเลย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงไอเนี่ย เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อ หรืออาจจะเคยเล่น Escape from Tarkov มาก่อน ในฐานะของเกม Extraction Shooter ที่มีความสมจริงและการลงโทษของเกมมันโหดมากๆ ผมไม่รู้ว่าใน patch ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครที่เล่นเกมนี้ก็ลองบอกมากันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เกมเป็นไงบ้างนะส่วนมีข่าวๆอะไรเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตกันอีกทีในอนาคตนะครับ ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเกม Action Indie เกมดังที่ประกาศราคามาแล้ว และใกล้จะเปิดให้เล่นกันแล้วด้วยครับ กับ Hollow Knight Silksong ครับ เกมจะวางขายในราคา 19.99 เหรียญและเปิดให้เล่นเวลา 3 ทุ่มวันที่ 4 กันยายนนี้ครับ ทางทีม Cherry Studio ผู้พัฒนา Hollow Knight Silksong ภาคต่อของเกม Action 2 มิติแนว Metroidvania ในโลกของแมลงที่แฟนๆ รอคอยกันมานาน เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเกม และข้อมูลที่หลายคนอยากรู้มากสุดก็คือเรื่องของราคาเกมครับ Hollow Knight Silksong จะตั้งราคาไว้ที่ 19.99 เหรียญหรือ 2,300 เยนบนทุกแพลตฟอร์ม แต่ไม่เคยมีข้อมูลหลุดออกมา ซึ่งนั่นน่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวเกมบน Steam โซนไทย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 369 บาทถึง 400 บาท หากคิดราคาตามโซน ซึ่งตอนนี้ใน Steam โซนไทย Silksong ยังไม่ประกาศราคานะครับ เดี๋ยวคงประกาศอีกที น่าจะตอนใกล้เกมออก ส่วนตัวเกมกำลังเปิดให้เล่นบนทุกแพลตฟอร์มนะครับ ในตอน 3 ทุ่มวันที่ 4 กันยายนนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ PS5 Xbox Series Nintendo Switch PC บน Steam นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ลงทุกแพลตฟอร์ม และก็ คนน่าจะรอเล่นกันเยอะมากๆ เพราะรอเกมนี้กันมาถึง 7 ปีกันเลยครับ ก็เป็นหนึ่งเกมดีที่แนะนำกันนะครับ ในภาคแรก Hollow Knight ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอ้คนก็ชอบกันนะ ถึงแม้ว่าเกมจะมีความยากท้าทาย แต่หลายคนก็ชอบเกมนี้เพราะความดีงามหลายอย่างที่อยู่ในเกมนะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมจากจีนที่เปิดตัวได้น่าเป็นห่วงมากๆเลยครับ กับ Lost Soul Aside เปิดตัวน่าห่วง หลังสตรีมมิ่งกับ PlayStation ในจีนทำยอดขายได้แค่ 4 ชุดเท่านั้นนะครับ ผมคงไม่ได้อ่านผิดแน่นี้ ตอนนี้ครับ Lost Soul Aside เกมแอคชั่นผจญภัย Hack and Slash เหมือนเป็นการนำ Final Fantasy มารวมกับ Devil May Cry จากผู้พัฒนาชาวจีนที่ใช้เวลาพัฒนากว่า 11 ปี ก็ได้วางขายกันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเกมน่าจะเปิดตัวได้อย่างไม่ราบรื่นเท่าไหร่ ด้วยปัญหาต่างๆ จนตอนนี้บทวิจารณ์ทั้งหมดบน Steam กลายเป็นผสมกัน รวมถึงตัว cutscene ที่ดูทุนต่ำ และเสียงพากย์ในเกมที่ยังเป็นเป้าให้ชาวเน็ตเอาไปทำเป็นมีมล้อเลียนกันอย่างมากมาย นอกเหนือจากการเริ่มต้นที่ออกตัวได้ไม่ดีนักนะครับ ยังโดนซ้ำเติมด้วยข่าวที่ว่าการสตรีมมิ่งของเกมในจีน ก็ได้ผลออกมาย่ำแย่ด้วย โดยทางคุณแดเนียลคามิโลครับที่ปรึกษาได้ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจเกมที่ใส่อยู่ในจีน โพสต์บนทวิตเตอร์นะครับว่า Lost Soul Aside มีการจัดสตรีมมิ่งโดยมี PlayStation China เป็นสปอนเซอร์ และคุณหยางปิงผู้กำกับของเกมก็เข้ามาร่วมด้วย จุดประสงค์ก็เพื่อการโปรโมทเกมและกระตุ้นยอดขาย แต่กลายเป็นว่าในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงของการสตรีมมิ่งดังกล่าว ตัวเกมกลับทำยอดขายได้เพียง 4 ชุดเท่านั้นนะครับ 4 นะครับ 4 เท่านั้นไม่ใช่ 40 หรือ 400 นะครับ หรือ 4,000 ด้วย และยิ่งไปกว่านั้น ตัวเกมยังมีกระแสตอบรับแบบกลางๆ ในประเทศจีน ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Ultizero Games ผู้พัฒนาเกมนี้ด้วย นอกจากนี้คุณคามิโลยังกล่าวอีกว่ายอดผู้เล่นพร้อมกันบน Steam ก็ออกมาไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยอมรับว่าควรรออย่างน้อย 1 สัปดาห์ เพื่อประเมินภาพรวมให้ชัดเจน ก่อนที่จะฟันธงอะไรลงไป โดย Lost Soul Aside ครับทำยอดผู้เล่นพร้อมกันบน Steam เกิน 3,000 คนมาเล็กน้อย และยอดตอนนี้ก็ลดลงต่ำกว่า 1,000 คนแล้วครับ แม้ว่าตัวเกมจะไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นรับไม่ได้ แต่ทางสื่อ The Gamer ชี้ว่า Black Myth Wukong เกมแอคชั่นผจญภัย ดัดแปลงจากตำนานไซอิ๋วอีกหนึ่งเกมที่พัฒนาโดยทีมพัฒนาจีน สามารถสร้างสถิติมากมาย จนแตะยอดผู้เล่นพร้อมกันถึง 2.4 ล้านคน พูดอีกอย่างก็คือสถานการณ์ของ Lost Soul Aside ตอนนี้ไม่ได้ดูดีนัก และ Steam สปอนเซอร์ที่ล้มเหลว ก็ไม่ต่างอะไรกับการโรยเกลือบนแผลที่มีอยู่แล้วนั่นเองฮะ และก็ Lost Soul Aside ครับ เกมวางขายแล้วบน PS5 และก็ PC บน Steam และ Epic Games Store นะครับ แต่แนะนำนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เอาเป็นว่าซื้อตอนลดราคาจะดีที่สุดนะครับส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมสยองขวัญ ที่มีธีมการเล่าเรื่องที่น่าสนใจเลยครับ กับเหตุที่ Silent Hill F อยู่ในยุค 60 เพราะอยากนำเสนอการใช้ความกล้าต่อสู้กับการกดขี่สตรีในสังคมญี่ปุ่นครับ Silent Hill F ภาคล่าสุดของซีรีส์เกมสยองขวัญเอาตัวรอด ในเมืองแห่งหมอกของทางโคนามิ จะเป็นครั้งแรกของซีรีส์ที่มีฉากหลังเป็นญี่ปุ่นนะครับในยุค 1960 ที่กลายเป็นหนึ่งในเกมที่แฟนๆจำนวนมากสนใจว่าตัวเกมจะนำเสนอออกมายังไง และการที่ทางโคนามิตั้งใจใช้โลกทัศน์เป็นประเทศญี่ปุ่น ในยุคสมัยที่ผ่านไปแล้ว ก็มีเหตุผลรองรับด้วย จากการให้สัมภาษณ์ของคุณโมโตอิโอกาโมโตะผู้อำนวยการสร้างซีรีส์ Silent Hill ที่งาน Gamescom 2025 ที่ผ่านมา โดยคุณโอกาโมโตะให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ PC Gamer ว่าฮินาโกะชิมิสึตัวละครหลักของ Silent Hill F เป็นหญิงสาวที่โดนกดขี่ ก่อนที่จะขยายความว่านี่คือรากฐานของการเล่าเรื่องภายในเกม คุณโอกาโมโตะกล่าวไว้ครับว่าประเด็นสำคัญของเรื่องราวและสำหรับฮินาโกะคือการที่เธอต้องรวบรวมความกล้า เพื่อต่อสู้กับการกดขี่เหล่านั้น ซึ่งตัวเกมนำเสนออย่างชัดเจนว่าฮินาโกะเป็นตัวละครที่ไม่ไหลไปตามกระแสของค่านิยมดั้งเดิม ในสังคมญี่ปุ่นที่มีต่อบทบาทของผู้หญิงในยุคนั้น ซึ่งช่วงปี 1960 ถือว่าเป็นยุคที่มีการกดขี่ผู้หญิงอย่างแพร่หลาย และฝังลึกในสังคมมากกว่ายุคปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าค่านิยมเหล่านี้จะหายไปแล้วซะทีเดียว ซึ่งหลายคนก็พอจะจินตนาการได้ว่าผู้หญิงคนใดในยุคนั้นที่ไม่สนใจเรื่องการแต่งงานเร็วๆ หรือการมีลูก ก็จะเจอกับแรงกดดันอย่างมหาศาล คุณโอกาโมโตะกล่าวไว้เพิ่มเติมครับว่าช่วงทศวรรษที่ 1960 เป็นช่วงเวลาที่การกดขี่รูปแบบนี้ยังคงมีอยู่อย่างแพร่หลาย แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในยุคสมัยสำคัญของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ในเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านสิทธิสตรีเช่นเดียวกัน ซึ่งคุณโอกาโมโตะและทีมงานโดยเฉพาะนักเขียนอย่างริวกิชิ07 ผู้แต่งแว่วเสียงเรไรกำลังหยิบยกยุค 1960 มาให้ความสำคัญอีกครั้ง ในฐานะจุดเปลี่ยนสำคัญของสิทธิสตรีในญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้าย และเต็มไปด้วยบาดแผลทางใจสำหรับฮินาโกะซึ่งสอดคล้องกับความเป็นซีรีส์ Silent Hill อยู่แล้ว ที่แฟนๆจดจำได้เป็นอย่างดีที่สุดก็ต้องยกให้ Silent Hill 2 ที่มีเจมส์ซันเดอร์แลนด์เป็นตัวละครหลักที่ทรมานจากบาดแผลในใจ นอกจากนี้ในการให้สัมภาษณ์ทางทีมงาน Silent Hill F ยังเปิดเผยถึงอีกเหตุผลที่เลือกฉากหลังเป็นญี่ปุ่นยุค 60 ก็คือเรื่องราวของความคุ้นเคย คุณเอาอย่างครับผู้กำกับ Silent Hill อีกคนก็อธิบายมานะครับว่า เราเลือกยุคนี้เพราะมันเก่าพอที่จะมองว่าเป็นอดีต แต่ก็ยังใหม่พอที่ผู้คนจะจดจำบางสิ่งบางอย่างได้ อย่างเช่นพวกคุณเห็นโทรศัพท์จะยังจำได้ว่ามันคืออะไร แต่บางทีคุณอาจไม่เคยใช้โทรศัพท์แบบหมุนมาก่อน มันก็เหมือนเส้นแบ่งกึ่งกลางระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะครับ และก็ Silent Hill F เกมจะวางขายบน PS5 Xbox Series และ PC บน Steam ในวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับหนึ่งเกมสยองขวัญที่หลายคนรอคอยกัน รอกันมานานแล้วด้วย ยังไงก็รอเกมนี้กันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ ไม่เชิงว่าเป็นข่าวนะ แต่ว่าเอาเรื่องของครบรอบเกมดังมาเล่าสักหน่อยครับ กับในวันนี้เนี่ยครับ 1 กันยายน เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นวันวางขายภาคหลักลำดับที่ 5 ของเกมแอคชั่นผจญภัยแนวลอบเร้นธีมทหารของผู้กำกับเกมชื่อดังและเป็นเจ้าของค่ายเกมยักษ์ใหญ่ ที่เกิดเป็นดราม่าจนต้องแยกทางกันแต่ด้วยการพลิกโฉมเป็นเกม Open World ที่เน้น gameplay แบบเต็มตัว ถึงแม้เกมจะยังทำไม่เสร็จดี แต่ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมลอบเร้นที่ดีที่สุดเท่าที่วงการเกมเคยมีมาจวบจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือการวางขายเกม Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ในวันที่ 1 กันยายน 2015 Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยแนวลอบเร้นที่กำกับเขียนบทและออกแบบโดยคุณฮิเดโอะโคจิมะที่ในตอนนั้นยังทำงานอยู่กับทางโคนามิ ซึ่งเกมเป็นภาคที่ 9 ของซีรีส์ Metal Gear หลังจากภาค Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes ซึ่งเป็นเหมือนเนื้อหาช่วงต้นที่เป็นเกมแยกออกมาชิมลางเพื่อให้ผู้เล่นเคยชินกับ gameplay แบบใหม่ก่อนหน้านี้ โดย Phantom Pain นะครับเล่าเรื่องราว 9 ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Ground Zero ที่ผู้เล่นจะได้ติดตามตัวละครที่ชื่อว่า Punish Venom Snake หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างที่ออกปฏิบัติการในอัฟกานิสถาน ซึ่งอยู่ภายใต้การยึดครองของโซเวียต และแถบพรมแดนของแองโกลาซาอี เพื่อการแก้แค้นต่อศัตรูที่ทำลายกองกำลังของเขา และเกือบฆ่าชีวิตของเขาในเหตุการณ์ของภาค Ground Zero ด้วยการที่ตัวเกมเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ 3 ในโลก Open World ผู้เล่นสามารถออกเดินทางวิธีใดก็ได้ จะเดินเท้า ขี่ม้า หรือนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปลงตามจุดต่างๆ จะเลือกกดรับภารกิจตอนไหนก็ได้ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นแนวทางใหม่ อย่างที่ Metal Gear ไม่เคยมีมาก่อน และเกมการเล่นที่เน้น gameplay จริง ๆ ไม่ได้เล่นแป๊บเดียวแล้วต้องมานั่งดูcutscene เล่าเรื่องยาวๆเป็นชั่วโมงเหมือนภาคก่อนๆ แม้ว่าแฟนเกมบางส่วนอาจมองว่ามันทำให้การเล่าเรื่องไม่ต่อเนื่อง และขาดเสน่ห์ภาคเก่าๆอยู่บ้าง แต่ก็เป็นแนวทางที่เป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่สนใจจะเข้าสู่แฟรนไชส์ Metal Gear ซึ่ง Phantom Pain มาในช่วงที่เกิดความขัดแย้งกันระหว่างคุณโคจิมะกับโคนามิ ช่วงต้นปี 2015 ส่งผลให้โปรเจกต์อื่นๆ โดนยกเลิก และคุณโคจิมะก็ลาออกจากบริษัท และเกิดดราม่าในวงการเกมจากการที่โคนามิล็อบบี้ไม่ให้คุณโคจิมะก็คือสั่งห้ามนะฮะ ขึ้นไปเวทีงาน The Game Awards 2015 ที่เกมของเขาได้รับรางวัลเกมแห่งปี สาขาแอคชั่นยอดเยี่ยม และเพลงประกอบยอดเยี่ยม โดยให้คุณคีเฟอร์ซูเทอร์แลนด์ที่เป็นคนพากย์เสียง และก็ motion capture ตัว Venom Snake เป็นคนรับรางวัลแทน ไม่ว่าจะเกิดประเด็นร้อนช่วงก่อนที่เกมจะวางขาย และการลาออกกลางคันของหัวเรือใหญ่ทำให้เกมไม่เสร็จ และผลักดันออกมาวางขายทั้งที่ยังไม่เรียบร้อยดี จนโดนวิจารณ์ว่าเนื้อหาช่วงท้ายมันซ้ำซากและเห็นได้ชัดว่า มีเนื้อหาที่โดนตัดออกไปเยอะมาก แต่หลังจากวางขาย Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ก็ได้เสียงตอบรับในทางที่ดีมาก โดยสื่อต่างๆ พร้อมใจกันมอบคะแนน 9 ถึง 10 ให้กับเกมนี้อย่างท่วมท้น พร้อมยกย่องว่า The Phantom Pain เป็นหนึ่งใน Metal Gear ที่ดีสุดเท่าที่เคยมีมา ในขณะที่เสียงตอบรับฝั่งผู้เล่นก็ดีเหมือนกันครับ โดยตัวเกมสามารถทำยอดขายได้กว่า 6 ล้านชุดในเวลา 3 เดือน หลังจากวางขาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมลอบเร้นที่ดีสุดเท่าที่เคยมีมาด้วยครับ ผมว่าหลายคนก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้กันนะ เกมมันออกมานานแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็น Metal Gear ภาคแรกๆที่มันลง PC และเป็นเกมเต็ม ความดีงามของเกมมันเจ๋งมากครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบภาคนี้มาก ด้วย gameplay ที่เข้าใจง่าย และก็เกมมันเน้น gameplay cutscene ก็มีไม่ได้เยอะเหมือนภาคก่อนๆ และผมก็ลองถามทุกคนหน่อยนะครับว่าชอบอะไรใน Metal Gear 5 The Phantom Pain ภาคนี้ และคิดยังไงกับข่าวคราวดราม่าในเวลานั้นด้วย ก็ลองบอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วน Metal Gear ภาคใหม่ๆเนี่ย บอกตรงๆว่ารอกันยาวๆครับ เพราะว่า Metal Gear เนี่ย ถ้าให้โคนามิทำผมว่าคงทำไม่ดีเท่ากับที่โคจิมะทำแน่ๆครับ ก็รอกันไปยาวๆเลยนะครับ ส่วนที่มีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ